อย่าลมนะครับ อย่าลมเด้อ มาแต่ฝนเด้อครับพี่น้อง วันนี้วันที่ 9 นะครับ วันที่ 8 พายุเข้าอีสานนะครับ วันที่ 8 แต่ไม่มีฝนนะครับ ยังไม่มีลมไม่มีฝนวันที่ 8 แต่วันนี้วันที่ 9 นะครับ ลมเริ่มแรงนะครับ ฟ้าเริ่มร้อง มีเมฆหนาด้วยนะครับ จะตกก็คือวันนี้นะครับ ภาคอีสานนะครับ จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ถ้าจะตกก็ตกวันนี้นะครับ ถ้าไม่ตกก็อดนะครับเนี่ย โอ้ย มืดตึ๊ดตื้อมาแล้วพี่น้อง อ้าว แต่ลมก็แรงเป็นพอสมควรครับ ลมมาก่อนนะครับพี่น้อง ถ้าฝนตกช่วงนี้ก็ทำให้ทุเรียนอาจจะฟื้นตัวได้ดีนะครับ เพราะว่าช็อกน็อกอากาศร้อนนะครับ โอ้ ลมแรงขนาดเลยพุ้นอะ ปูน ลมแฮงครับพี่น้อง ได้ยินเสียงบ่ ได้ยินเสียงบ่ นะครับ ถ่ายสดๆ นะครับ วันนี้อัปเดตที่สวนเกษตรไร่มหัศจรรย์นะครับ ทุเรียนอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ลมก็แรงครับ แต่ต้องการฝนมากกว่านะครับ ลมไม่เอานะครับ อ้าว อากาศร้อนมากนะครับ ทำให้ทุเรียนนะครับ น็อกอากาศนะครับ ใบหลุดร่วงกันเยอะนะครับ ที่สวนก็หลุดเยอะนะครับ ก็ทำยังไงได้นะครับ เรามือใหม่อยู่นะครับ เราไม่มีวิธีการแก้ไขนะครับ สวนไหนที่เขามีประสบการณ์เยอะเขาก็แก้ไขได้นะครับ ปีหน้าฟ้าใหม่เราก็จะมีวิธีการใหม่นะครับ โอ้ย ลมแรงนะครับ ลมมาแล้ว ลมมาแล้ว สงสัยตกแน่นอนครับ ตอนนี้ก็วันที่ 9 ก็เข้าจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ไอ้ภาคอีสานนะครับ ภาคอีสานตอนล่าง โดยเฉพาะภาคอีสานนะครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ พรุ่งนี้จะเคลื่อนไปภาคตะวันออก ภาคกลาง ภาคเหนือต่อไปนะครับ แต่ตอนนี้พายุเข้าถึงภาคอีสานก่อนครับ ระดับแรกนะครับ แต่ยังไม่ตกนะครับ ลุ้นกันต่อไปว่าจะตกไม่ตกนะครับ ขอให้ตกแรงๆ นะครับ ให้ชุ่มฉ่ำ ให้ต้นทุเรียนได้ปรับสภาพนะครับ หลังจากที่น็อกอากาศความร้อนสูงนะครับ อัปเดตที่สวนเกษตรไร่มหัศจรรย์ให้รับชมนะครับ ลุ้นกันต่อไปว่าวันนี้จะตกหรือไม่ตกนะครับ โอ้ย ถ้าตกก็จะชื่นใจนะครับ เพราะว่าทุเรียนทิ้งใบเยอะนะครับ ถ้าฝนไม่มาช่วยก็ไม่รู้จะออกเอกออกโทนะครับ ต้นนี้ก็เหลือแค่ <laughs> สองลูกนะครับ สองลูก แหม เหลือสองลูกนะครับ ไม่รู้ว่าจะอยู่หรือหลุดนะครับ เพราะว่าอากาศร้อนมากนะครับ อ้าว รอลุ้นต่อไปนะครับ ลมก็แรงนะครับ